สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 31 กันแล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะที่เข้ามาดูนะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกันได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 มีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ มีแต่พระสวยๆนะวันนี้มีแต่พระสวยๆนะคะ พระบ้านๆนะถ้าใดสนใจชอบองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะ เป็นรายการที่1นะคะ องค์นี้เป็นผ้าเนื้อดินผสมผงนะคะเกจิเก่าไม่รู้ที่นะว่าเป็นที่ไหนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาแว่นขยายให้ดูเนาะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท ต่อไปเป็นรายการ ที่2นะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะคะกุอยุธยา นี่ค่ะ สวยๆกันเลยนะ ท่านใดชอบนะคะสนใจนะโทรมาปิดกันได้นะคะ องค์นี้เอา400 บาทนะคะ400 บาท มีแต่พระสวยๆนะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่3องค์นี้เป็นพระขุนแผนนะคะไม่เคลือบนะ อยุธยานะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะ องค์นี้เอา400 บาทนะคะ400 บาท ต่อไปเป็นรายการที่4องค์นี้เป็นพระกุเนื้อดินไม่รู้ที่นะคะ นี่ค่ะ แต่เก่ามากๆนะคะมัน คล้ายๆพระรอดอะค่ะองค์เล็กๆนะคะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะองค์นี้เอา400 บาท400 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5องค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะคะหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะ นี่ค่ะ นี่ สวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบนะสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกันได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 092-904-5735 นะคะ ID ไลน์เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะองค์นี้เอา450 บาทนะ450 บาทค่ะ ต่อไป เป็นรายการที่6เป็นพระสมเด็จนะคะ เดี๋ยวหนูขยายให้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะโทรมาปิดกันได้เลยนะคะนี่ค่ะ สวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้า นี่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา400 บาทนะคะ400 บาท ต่อไป เป็นรายการที่7องค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะคะ สีดำๆออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะคุณลูกค้า น่าจะเป็นทางกำแพงหรือสุโขทัยก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาแว่นขยายให้ดูเนาะ นี่ค่ะ สวยๆกันเลยนะ นี่ค่ะด้านหลัง สนใจทักมาได้นะคะ องค์นี้นะ องค์นี้เอา450 บาทนะคะ450 บาท ต่อไปเป็นรายการที่8องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อดินคล้ายๆนางพญานะคะ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะ แต่มันคล้ายๆนางพญานะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ มันจะหักตรงนี้นะนี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาแว่นขยายให้ดูเนาะ นี่ค่ะ เห็นกันชัดไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้า องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา350 บาทนะ350 บาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการ รายการที่9เนาะ อันนี้เป็นพระนางพญานะคะ เนื้อดิน สวยๆกันเลยนะ นี่ค่ะ มันจะออก2 สีนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ2 2เกือบ3 4 3 4มั้งคะหรือ2 4นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูด้านก้นเนาะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา450 บาทนะคะ450 บาท ท่านใดสนใจนะ ชอบโทรมาปิดกันได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ องค์นี้เป็นพระลีลานะคะกำแพงเพชรนะคะ เนี่ยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวโทษทีนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวหนู ปรับแป๊บนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆกันเลยนะคุณลูกค้านี่ค่ะ มันเป็นสีอะไรอะแดงๆสีอะไรไม่รู้ เนี่ยค่ะเต็มเลยนะคะคุณลูกค้า เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะนี่ค่ะ เห็นกันไหมคะนี่ค่ะ องค์นี้นะองค์นี้เอา450 บาทนะคะ450 บาท ต่อไปเป็นรายการที่11องค์นี้เป็นพระพุทธสามเหลี่ยมนะคะ มัน คล้ายๆพลาสติกอะแต่มันเบาๆนะคะแต่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย องค์นี้เอา400 บาทนะ400 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11องค์นี้เป็น รายการที่ โทษทีนะคะคุณลูกค้ารายการที่12เนาะ ขอโทษนะคะอ่านผิดนะคะรายการที่12เป็นพระกิ่งเนื้อสำริดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขยายให้ดูเนาะ นี่ เก่ามากๆเลยนะคะ แต่มันไม่มีกิ่งนะนี่ค่ะ ก้นมันจะออกเว้าลงไปหน่อยนะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ เก่ามากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะคะเนี่ยค่ะ องค์นี้นะเอา400บาทนะคะ400บาทท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกันได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่13องค์นี้เป็นพระหน้าปกนะคะเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะ นี่ค่ะ กุวัดพระศรีนะคะ เอาแมงวันนี่ค่ะ เดี๋ยวหนูขยายให้ดูเนาะ นี่ค่ะ เวลาเลี่ยมมันจะสะท้อนหน่อยนะคะคุณลูกค้า เก่ามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลัง องค์นี้นะคะองค์นี้เอา800บาท800บาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไป เป็นรายการ ที่14นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตานะคะ นี่ค่ะ สวยๆกัน เป็นเนื้อผงคุกลักนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาแว่นขยายให้ดูเนาะ อุ้ย นี่นะคะ นี่ค่ะ มันจะออกผง แดงๆน้ำตาลน้ำตาล เนี่ยค่ะ ผงคุกลักนะคะ ปิดตาองค์นี้นะคะเอา400บาทนะ400บาทนะคะ สนใจก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่15อันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะ นี่ค่ะ หนักมากๆเลย องค์นี้นะองค์นี้เอา300บาทนะคะ300บาทนี่ค่ะ ต่อไป เป็นรายการที่16 เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะกรุงสยามนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ เก่านะคะ อุ้ย เดี๋ยวหนูกลับไปก่อนนะคะนี่ค่ะ สวยๆกันเลยนะ ท่านใดชอบนะคะสนใจก็โทรมาปิดกันได้เลยนะนี่ค่ะ มันจะกลับหัวกลับหางนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ เหรียญนี้เอา400 บาทนะคะ400 บาท ต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17อันนี้เป็นเหรียญหนุมานนะคะ นี่ มันจะคล้ายๆเงิน นะคะจะออกเงินเงินนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะนี่ค่ะมันจะออกเงินเงินอ่ะมันอย่างเงี้ยด้านหลังมันเป็น ยันนะคะตรงเนี้ย หนุมานนี่เอา นี่ค่ะเดี๋ยวหนูซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่ค่ะ หนุมานนี่เอา350นะคะ350 บาท มันจะออกสีเงินเงินนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะด้านหลัง เอา350 บาทนะ ต่อไปเป็นรายการที่18องค์นี้เป็น พระปิดตานะคะเนื้อผงดำนะนี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวหนูเอาแว่นขยายให้นะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้า ด้านหลังเป็นยันนะนี่ค่ะ เอานี้นะคะเอา300 บาทนะคะ300 บาท นี่ ต่อไปเป็นรายการที่19อันนี้เป็นจตุคามรามเทพนะคะนี่ค่ะ วัด โรงเรียนวัดบวรนิเวศนะคะ เดี๋ยวหนู ให้ดูด้านในนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะมันได้จากที่บ้านเขามาเป็นแบบนี้เลยนะคุณลูกค้าเห็นกันไหมคะ มันจะ อะไรนะเคลือบเหมือนอัน กระเบื้องนะคะคุณลูกค้าเนี่ย นี่ค่ะด้านหลังมันเป็นแบบนี้นะ สวยๆกันเลยนะคะมันจะมีอันสีดำๆเนี่ยค่ะคุณลูกค้าไม่เคลือบนะไม่ได้เคลือบนะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะด้านหลัง อย่างใหญ่เต็มเลยนะคะ เก่าเก่านะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ เขามี5สีนะคะคุณลูกค้า ท่านใดชอบนะสนใจก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ ห้าอันนี้นะคะ เอา700 บาทนะคะ700 บาท เนี่ยค่ะ สวยๆกันเลยนะ นี่ค่ะสวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวหนูปิดก่อนนะคะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายรายการที่20นะคะ หนักมากๆเลย อันนี้เป็นพระบูชานะคะหลวงพ่อทวดนะ กว้าง4 นิ้วครึ่งนะคะสูง7 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหหนักมากเลย เก่า นะคะคุณลูกค้าเก่ามากๆเลยนะคะ หนักตึกๆเลย เนี่ยค่ะหนูจะให้ดูด้านก้นเนาะนี่ค่ะ นี่ อันนี้เหมือนคราบที่เขา ส่งน้ำเนาะนี่มันเป็นคล้ายๆเขาส่งน้ำอะเนี่ยค่ะ ส่งน้ำพระอะค่ะ เป็นคราบได้มาแบบนี้นะคะ พระบูชานี่นะคะ เอา 1,700 นะคะ 1,700 บาทลูกค้าท่านใดชอบนะสนใจโทรมาปิดกันได้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะ สุดท้ายของคลิป EP ที่ 31 นี้นะคะน้องแนทตี้พระเครื่องก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะที่เข้ามาดูนะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกันได้เลยนะ นี่ค่ะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกนะจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะ